เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมึงเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PAOTungRISEนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Death Trip นะฮะ เป็นเกม Indie Horror Games นะครับ วันนี้นะฮะ ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ย มันจะมีเนื้อเรื่องประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะสยองแค่ไหนนะฮะ วันนี้ไป ไปไปรับชมกันเลยนะครับผม ไป let's go สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันแปด นะฮะ นักสืบนะ M James นะครับกำลังตามล่า ฆาตกรนะครับ ที่เรียกกันว่า Lady Death นะฮะ ผู้หญิงแห่งความตายเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ เหยื่อล่าสุดนะครับ ถูกฆาตกรรมและพบ ใน โรงแรมราคาถูก นะครับผม แล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะครับ เอ่อ ขออภัยนักสืบด้วยแล้วกันนะครับ ที่ตอนนี้ฆาตกรก็ยังอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คือจะให้เราไปสืบค้นหาฆาตกรที่ชื่อว่า Lady Death นะครับผม เราก็จะมาสืบสวนกันแล้วฮะ ไปกันเลยแล้วกันนะฮะ Let's go อืม วิทยุ Reception ศิลปะ มีอะไรให้สำรวจไหม ประตู มีกุญแจ วิทยุ เออ เออ เอ๊ะ กุญแจนี่ แป๊บ หยิบได้ไหม โอเคครับ ได้กุญแจ น่าจะเปิดตรงนี้ละมั้ง เอ้า ได้กุญแจแล้วอะ แต่ทำไม ทำไม มีอะไรอีกที่ชั้นนะครับผม ขอดูก่อน หยิบได้ไหม หยิบไม่ได้ โอเค เปิดไม่ได้ เราไปที่ อู้หู โอเคครับ เราขึ้นลิฟต์มาแล้วนะฮะ เราจะไปหาฆาตกรกันนะ ทำไมมันมืดจังอะ ไฟฉาย ไฟฉาย ไฟฉายไม่มี โอ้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  เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยมึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว จบแล้วเหรอ เหี้ยมึงพุ่งมาซะกูตกใจแล้วสะดุดแค่เนี้ยนะ โถ จบแล้ว โอ้มาแบบสั้นๆแต่สะดุ้งตกใจเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Death Trip นะครับทริปแห่งความเออ แห่งความตายนะครับผมแค่นี้เหรอ โอเคครับผม ก็ถือว่าปั่นใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ PAOTungRISE ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะฮะที่ดูจบนะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม PAOTungRISE ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฮะไว้เจอกัน เอ้ยเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ